สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love 4 Server นะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำข้อมูลการอัปเดตนะครับ ในเดือนสุดท้ายของปี 2567 นะ การอัปเดตในเดือนสุดท้ายซึ่งเป็นเดือนธันวาคมนะครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับก็จะเป็นการจุติ hero class ตัวใหม่นั่นเองนะ นั่นก็คือจอมอสูรหรือจอมมารโมล็อกนะครับนะสำหรับจอมอสูรหรือจอมมารโมล็อกนี้ก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพมาจากสาย Wizard class นะครับนะเพื่อนๆก็สามารถหาบัตรเปลี่ยนอาชีพนะ เพื่อมาเปลี่ยนเป็น hero class จอมมารโมล็อกได้เลยนะครับลำดับต่อมาก็จะเป็นไอเทม exclusive นะครับของจอมมารโมล็อกนะสำหรับไอเทม exclusive เหล่านี้นะผู้เล่นก็ทำภารกิจนะครับเพื่อปลดล็อกนะเมื่อปลดล็อกแล้วเราก็จะได้รับไอเทมมานั่นเองนะครับลำดับต่อไปก็จะมีการ์ดใหม่ด้วยนะการ์ดใหม่นะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งสำหรับการ์ดโมล็อกนะนี่อันนี้ก็จะเป็นการ์ดโมล็อกนะครับการ์ดที่ใช้ในส่วนผสมนะก็จะมีการ์ด Deviling Star นะครับ Marionette Star แล้วก็ Hydra Star นะครับ ถ้าใครอยากได้การ์ดใบนี้ก็ไปเตรียมการ์ดที่ใช้ผสมไว้นะครับนะลำดับต่อมานะก็จะเป็นการปรับปรุง skill นะครับในส่วนของอาชีพ hero class แล้วก็อาชีพคลาสสี่ทั่วไปนะครับนะจะมีอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ hero class ธนาทอส hero class ไฮริส hero class ฮอนเกรน hero class เฮลล่า hero class นิทฮอก Rune Master และ Blade Zone ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น dungeon ใหม่นะที่ชื่อว่าหอคอยดวงดาวนะครับ หอคอยดวงดาวนี้ก็จะมีทั้งหมด4หอคอยด้วยกันนะ เพื่อรอให้นักผจญภัยนะครับ ได้ต่อสู้ไปจนถึง ชั้นสูงสุดของหอคอยนั่นเองนะครับนะ เมื่อ ขึ้นชั้นสูงสุดของแต่ละหอคอยแล้วนะ ผู้เล่นนะครับก็จะได้รับ รางวัลไอเทมนี้นะครับมาสวมใส่นะ ก็จะเป็นแขนสายฟ้าตัวนี้นะครับ และในแต่ละชั้นของหอคอยนะครับทั้ง4หอคอยนะก็จะมี ตัว star ตัวนี้นะครับเพื่อให้ผู้เล่นได้เก็บสะสมด้วยนะครับนะ เมื่อผู้เล่นเก็บ star สะสม มาเรียบร้อยแล้วทุกหอคอย ก็สามารถนำมาปลดล็อกคุณสมบัติ ได้ที่หน้าแผนภูมิแห่งดวงดาวตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะก็จะปลดล็อกคุณสมบัติให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของ Star Base นะครับที่ผู้เล่น ได้รับรางวัล จากหอคอยแต่ละชั้นนะครับนะ ถ้า Star Base ไม่พอนะ เพื่อนๆก็สามารถมา สร้างได้ที่ หม้อ ต้มตัวนี้นะครับนะ โดยหม้อตัวนี้นะก็จะมีอยู่ที่ เมืองพอนเทล่านะครับแล้วก็แผนที่เอเลทาวเวอร์นะ ดังนั้นถ้าใครสะดวกไปที่ไหนก็ไปสร้าง ที่นั่นได้เลยนะครับ โดยในหม้อนี้นะ ผู้เล่นสามารถสร้าง Star Base ได้นะครับโดยสามารถสร้างได้40ชิ้นนะ40ชิ้นต่อ1 season นะครับโดยใช้ไอเทม ก็จำนวนมากนะ ถ้าใครคิดว่า จะซื้อไอเทมในตลาดมืดนะครับเพื่อสร้าง Star Base นะก็ เตรียมเงินไว้ล่วงหน้านะครับประมาณ 70M นะ ผมก็เผื่อไว้คร่าวๆแล้วกันนะ ลำดับต่อมานะครับก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของสงครามกิลด์วอร์นะ เฉพาะ ปราสาทเมืองอันเดบารันนะครับนะ ก็คือว่าจะมีการปรับปรุง รูปแบบในส่วนของปราสาทเมืองอันเดบารัน ทั้ง 3 ขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางหรือใหญ่นะ ก็จะมีการปรับ รูปแบบของปราสาทใหม่นะครับ เพื่อรองรับในโหมดใหม่นั่นเองนะที่ชื่อว่า Classic Mode นะ ดังนั้น ผู้เล่น ที่ครอบครองปราสาทอันเดบารันอยู่นะครับ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะในการ เปลี่ยนรูปแบบ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ ในสงครามกิวอร์ที่เมืองอันเดบารันนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการย่อยสลาย Artifact ที่เรา สร้างขึ้นมาและไม่ได้ใช้นะครับก็มาคุยกับ NPC ใน บ้านกิลนะแล้วก็เลือกคำสั่งย่อยสลายนะหลังจากนั้นก็เลือก Artifact ที่เราต้องการย่อยสลายนะครับนะ การย่อยสลาย Artifact นั้นก็จะได้รับวัตถุดิบกลับคืนมานะครับนะ ถ้าเราอยากย่อยนะเราก็กดย่อยได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เองสำหรับการย่อย Artifact ต่อมานะครับก็เป็นสิ่งที่หลายกิลนั้น รอคอยมานานแต่นานแล้วนะนั่นก็คือ ระบบการทำสงครามกิล1ต่อ1นั่นเองนะครับนะ โดยระบบนี้ หัวหน้ากิลต้องดำเนินการนะครับโดยเข้ามาที่ หน้ากิลตรงนี้นะแล้วก็เลือกคำสั่งเพื่อ ค้นหากิลที่เรา ต้องการทำสงครามกิลด้วยนะครับนะเราก็กดเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาค้นหาชื่อกิล ค้นหาชื่อกิลแล้วก็ สร้าง กำหนดการนะครับนะ ในแถวที่3ตรงนี้ ก็กำหนดวันนะครับกำหนดวัน แถวที่4ก็เลือกเวลานะ ในแถวที่ 5 ตรงนี้นะครับ ก็เลือกรูปแบบปราสาทนะ ก็จะมีให้เลือกระหว่างรูปแบบปราสาทที่เป็น ในส่วนของโหมดคลาสสิกนะครับ แล้วก็รูปแบบปราสาทปกตินะครับนะ สำหรับระยะเวลาการทำสงครามกิลด์แบบ1ต่อ1ตรงนี้นะก็จะมีเวลา 30 นาทีด้วยกันนะครับ เมื่อสร้างกำหนดการเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ส่งคำเชิญนะครับ ส่งคำเชิญไปถึงอีกิวนะ เมื่ออีกิวตอบรับนะครับนะ เราก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับในการ ทำสงครามกิลด์1ต่อ1นะในวันเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเพิ่มการ์ดบอสต่างโลกนะ จากบอสในวอลลีม2ใบด้วยกันนะใบแรกก็จะเป็นการ์ดต่างโลกของ บอสเด็กนะครับ อีก1ใบก็จะเป็นการ์ดจากต่างโลกของบอสออคิโร่นั่นเองนะ สำหรับการ์ดจากต่างโลกใหม่2ใบนี้นะครับถ้าผู้เล่นอยากได้ก็ มาตีบอสในวอลลีมทั้ง2ตัวได้เลยนะครับ การอัปเดตส่งท้ายปี 2567 ในเดือนธันวาคมของ C Server นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับในการติดตามนะและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ